ผมวันนี้เราจะอยู่ใน สายกีตาร์เหมือนเดิมนะครับผมแต่เจ้าตัวนี้เป็นสายเบอร์ 11 นะครับผมตัวนี้เป็น 85/15 ตัวนี้ให้โทนเสียงที่นุ่มนะครับผมตัวนี้ราคาไม่แพงคนไหนสนใจกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผมลิงก์จะอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้นะครับผมราคาไม่แพงนะเจ้าตัวนี้ทีนี้ผมจะมาบอกว่าสายเบอร์ 11 กับสายเบอร์ 12 เนี่ย มันมีข้อดีข้อด้อยต่างกันไหม มันมีครับผมแล้วก็เรื่องน้ำเสียงมันก็มีเหมือนกันนะครับผมอันดับแรกเรามาที่สายเบอร์ 11 ก่อนนะครับผมจะพูดถึงเรื่องข้อดีของมันยังไม่พูดถึงเรื่องข้อด้อยข้อดีของมันก็คือว่าเวลาเราใส่กับสายกีตาร์เป็นเบอร์ 11 นะครับผมข้อดีของมันก็คือมันจับคอร์ดง่ายไม่เจ็บมือเล่นง่ายไม่ค่อยเจ็บมือเท่าไหร่อันนี้คือข้อดีของมันนะครับผมแล้วก็ทำให้กีตาร์ของเราอ่ะมันไม่ต้องแบบแบกรับน้ำหนักแรงตึงสายเยอะเกินไปนี่คือข้อดีของมันทำให้เป็นการถนอมกีตาร์ทำให้หน้าไม้เนี่ยไม่มีอาการป่องทำให้บิดเนี่ยไม่มีแบบ ง้างออกเนี่ยรักษาข้อแบบเป็นการถนอมคอกีตาร์ด้วยเพราะว่าเบอร์ 11 เนี่ยมันแรงตึงสายมันจะน้อยกว่าเบอร์ 12 อันนี้คือข้อดีของมันนะครับผมแล้วก็เล่นแล้วไม่ค่อยเจ็บมือนะครับผม แล้วผมจะมาสรุปตอนท้ายด้วยว่ามันมีอันไหนผิดอันไหนถูกไหมจะมาสรุปตอนท้ายด้วยอันนี้ข้อดีของมันนะครับผมทีนี้มาพูดถึงข้อด้อยข้อด้อยของมันก็คือเรื่องโทนเสียงโทนเสียงเบอร์ 11 เนี่ยมันจะเสียงมันจะบางกว่าเสียงมันจะออกมาไม่เต็มยิ่งไปต่อเข้าภาคไฟฟ้าต่อเข้าตู้แอมเนี่ยเสียงมันจะเวลา sound มันออกไปอ่ะเสียงมันจะมีความบางนะครับผมเพราะว่าแรงตึงสายมันน้อยเบอร์มันน้อยนะครับผมมันก็ต้องตามขนาดของมันนะครับผมอันนี้ก็ต้องแลกมากับที่เสียงมันจะบางนะครับผมที่เสียงมันจะบางแต่มันบางไม่มากหรอกแต่มันบางเพราะว่าบางคนอาจจะแค่แบบชอบ sound หนาๆอย่างเงี้ยแล้วแต่คนชอบนะครับผมอันนี้แค่ผมจะมาบอกเฉยๆนะครับว่ามันจะมีข้อดีข้อด้อยไม่ใช่ว่าข้อเสียนะครับผมข้อดีข้อด้อยนะครับผมมันก็จะมีอยู่เล็กน้อยนะครับผมก็เลือกใช้ที่ให้เหมาะกับเราแค่นั้นเองทีนี้ มาพูดถึงเรื่องสายเบอร์ 12 เบอร์ 12 เนี่ย ขอพูดถึงเรื่องข้อดีข้อดีของมันก็คือ sound มันจะออกมาเต็ม sound มันจะออกมาเต็มเลยยิ่งต่อเข้าภาคไฟฟ้าต่อเข้าเครื่องขยายต่อออกลำโพงเนี้ยเสียง sound มันจะออกมาเต็มมากเลยนะครับผมเพราะว่าเสียงมันจะหนาขึ้นเพราะมันเป็นเบอร์ 12 เป็นเบอร์ใหญ่นะครับผมจริงๆมันมีเบอร์ใหญ่กว่านั้นนะแต่อันนี้ ที่คนเขานิยมใช้ก็จะเป็นเบอร์ 12 กันบางคนก็ใช้เบอร์ 13 ก็มีนะครับผมทีนี้ผมจะพูดถึงในสายเบอร์ 12 เนี่ยเสียงมันจะมีความหนา เวลาเสียงมันจะออกมาเต็ม sound มันจะออกมาเต็มยิ่งแบบไปเล่นออกงานหรือว่าต่อเข้าเครื่องลำโพงกีตาร์โปร่งไฟฟ้าอะไรแล้วแต่เงี้ยเสียงจะออกมาเต็มนะครับผมมันจะมีความเต็มเวลาพวกชอบ strum คอร์ดเนี่ยมันมากเลยเสียงมันจะมาเต็มนะครับผม ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ผมจะมาสรุปตอนท้ายว่าอันไหนเบอร์ดีกว่ากันด้วยนะครับผมจะมาสรุปตอนท้ายด้วยทีนี้ข้อด้อยของมันนะครับผมข้อด้อยของเบอร์ 12น่ะก็คือ แรงตึงสายมันเยอะพอแรงตึงสายมันเยอะเวลาเรากดคอร์ดเล่นคอร์ดมันจะมีอาการเจ็บมือ ยิ่งโซโล่ด้วยอ่ะมันจะมีการเจ็บมือนะครับผมเพราะว่าแรงตึงสายมันเยอะนะครับผม ยิ่งมือใหม่เนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้เลยเพราะว่าแรงตึงสายมันเยอะมันเป็นเบอร์ใหญ่ด้วยนะครับผม ทีนี้ สิ่งที่ข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ากีตาร์ตัวนั้นไม่ได้มาตรฐานอ่ะมันแบบเจอเบอร์12เข้าไปเงี้ยเผลอๆกีตาร์ตัวนั้นอ่ะไม่ได้มาตรฐานนะ กีตาร์ตัวนั้นอาจจะท้องป่องได้เพราะว่ามันทนแรงตึงของสายเบอร์12ไม่ได้แล้วก็บิดตรงเนี้ย กาวมันจะง้างออกได้นะครับผมเพราะว่ามันทนแรงตึงไม่ได้แล้วบางทีคอเนี่ยก็จะมีอาการเสียหายได้เพราะว่ามันรับแรงตึงของสายเบอร์12ไม่ได้แต่ว่าถ้ากีตาร์ตัวนั้นได้มาตรฐานมันก็จะทนแรงตึงได้อย่างเจ้ากีตาร์ตัวนี้มันทนแรงตึงใส่สายเบอร์12ได้นะครับผมแต่เบอร์13นี่ผมไม่กล้าใส่เต็มที่เบอร์12ก็พอแล้วนะครับผม ทีนี้ สรุปกันเลยสรุปเลยดีกว่านะครับผมระหว่างเบอร์11กับเบอร์12เนี่ยถามว่าอันไหนมันดีกว่ากันมันขึ้นอยู่ที่ความชอบนะครับผมขึ้นอยู่ที่ความชอบส่วนตัวของเราเลยว่าเราชอบ sound แบบไหนหรือว่าเราชอบแบบ เล่นง่ายไม่ต้องทรมานนิ้วไม่ต้องเจ็บมือมากก็คือเลือกสายเบอร์11แต่ว่าเสียงมันอาจจะบางลงไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าบางคนชอบแบบนั้นก็ไม่เป็นไรไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรขึ้นอยู่ที่ความชอบของเรานะครับผม ทีนี้บางคนแบบอยากได้เสียงหนาๆนะครับผมแบบต่อเข้าเครื่องขยายต่อแล้วเอา sound ออกมาเต็มเนี่ยก็ต้องเป็นเบอร์12เบอร์12นี่ซาวจะออกมาเต็มเสียงจะนิ่งกว่าประมาณนั้นนะครับผมแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการเจ็บนิ้วเพราะว่าแรงตึงมันเยอะกว่านะครับผมแรงตึงของสายมันเยอะก็ต้องทนนะครับผมก็ต้องทนเจ็บนิ้วเพราะว่าแรงตึงมันเยอะต้องเล่นสักพักนึงให้มันชินๆนะครับผมมาถ้าเล่นชินแล้วมันก็ไม่ยากนะครับผมแล้วมันอยู่ที่การ set up ด้วยนะ set up ของกีตาร์นะครับผมเวลาเราใส่สายเบอร์ใหญ่อะถ้า set up ดีๆเนี่ย คือบางทีไม่เจ็บนิ้วมากถ้า set up ดีๆนะครับผมถ้าไม่ได้ set up นะครับผมหรือว่า set up มาไม่ดีเนี่ยโอ้โห กดลงไปทีนึงเนี่ยโคตรเจ็บนิ้วเล่นได้แป๊บนึงเนี่ยโอ้โหมีอาการเจ็บนิ้วมากอะทรมานนิ้วจริงๆเนี่ยมันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมมันขึ้นอยู่ที่การ set up ด้วยนะครับผมอันนี้นะถ้าพูดในภาพรวมนะครับผมอ่ะสรุปเลยก็คือว่า อีกครั้งหนึ่งสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือเบอร์11เนี่ยขึ้นอยู่ที่ความชอบนะครับผมเรื่องของ sound เรื่องของการเล่นอย่างสมมุติว่าบางคนอาจจะชอบเบอร์11มันเล่นแล้วสบายคือแบบผมไม่ติดใจอะไรอะถึง sound มันจะบางกว่าเบอร์12แต่ผมไม่ติดใจอะไรอะแต่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าผมเล่นสบายผมไม่เจ็บนิ้วมากอันนั้น เนี่ยเอาตัวเราตั้งเกณฑ์เป็นหลักนะครับผมเอาตัวเรานะว่าเราชอบแบบความสะดวกสบายหรือว่าแบบชอบแบบไม่ต้องเจ็บนิ้วมากแล้วก็ใส่สายเบอร์11ก็พอนะครับผมแล้วก็เป็นการถนอมกีตาร์ด้วยไม่ต้องกีตาร์ไม่ต้องแบกรับน้ำหนักแรงตึงมากเกินไปแต่ถ้าบางคนนี่แบบ นี่มันไม่สะใจว่ะอยากได้เบอร์ที่มันใหญ่กว่านี้เป็นเบอร์ 12เนี่ยอยากได้ sound ที่มันออกมาเต็มๆก็ต้องทนเจ็บนิ้วหน่อยเพราะว่าแรงตึงมันเยอะประมาณนี้ครับผมที่ผมออกมาบอกไม่มีผิดไม่มีถูกนะอันนี้ผมออกมาแค่ชี้บอกมาไม่ได้ว่าชี้ออกมาชี้แจงหรอกออกมาบอกเฉยๆว่าว่าเบอร์ 11 มันเป็นประมาณนี้เบอร์ 12 มันเป็นประมาณนี้แค่นั้นเองครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ